เล่าเรื่องเกษตรสวัสดีค่ะ วันนี้อัปเดตข่าวจากกระทรวงพาณิชย์นะคะ เดินหน้าประกันรายได้ข้าวปีสามเตรียมชงครม.ให้ไฟเขียวนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เล่าเรื่องเกษตรเพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายจุรินทร์นั่งหัวโต๊ะนะคะ ถกอนุกรรมการนบข.ด้านการตลาด เคาะประกันรายได้ข้าวปีสาม พร้อมออกสามมาตรการช่วยเสริมเตรียมเสนอนบข.สิบสาม สิงหาคมนี้ ก่อนชงครม.เห็นชอบต่อไป โดยโครงการประกันรายได้ปีสอง ประสบความสำเร็จช่วยเกษตรกรทั้งสิ้น เจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านครัวเรือนนะคะ ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดนะคะ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบเดินหน้านโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสาม ซึ่งการประกันรายได้ข้าวปีที่สามจะใช้หลักเกณฑ์เช่นเดียวกับการประกันรายได้ปีที่ผ่านมาทุกประการ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบมาตรการคู่ขนานที่จะเข้ามาช่วยเสริมเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามมาตรการ ซึ่งประกอบด้วยสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวชะลอการขาย ในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวราคาตกจนเกินไป โดยเกษตรกรที่ชะลอขายข้าวจะได้รับเงินช่วยเหลือตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง ช่วยเหลือดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับสหกรณ์หรือ โรงสีที่เก็บสต็อกข้าวและไม่ปล่อยออกสู่ตลาด โดยชดเชยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ และ สาม เร่งรัดส่งเสริมการส่งออกข้าว เพื่อระบายข้าวในประเทศ เพราะฤดูการผลิตน่าจะมีข้าวออกสู่ตลาดมากกว่าปีที่ผ่านมาถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จึงมีมาตรการช่วยเหลือให้มีการส่งออกข้าวโดยช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือน ในเดือนตุลาคม หกสี่ ถึงมีนาคม หกห้า ทั้งนี้เกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการประกันรายได้ข้าวสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ โดยจะจ่ายส่วนต่างตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ส่วนภาคใต้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า และจะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างตั้งแต่เดือนมีนาคม หกห้า ถึงพฤษภาคม หกห้า และในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้จะนำมติของคณะอนุกรรมการเพื่อขอความเห็นชอบต่อที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้จะนำมติของคณะอนุกรรมการเพื่อขอความเห็นชอบต่อที่ประชุมคณะกรรมการ คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป